รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Polyplus ถั่งเช่าที่อาจารย์วิโรจน์มั่นใจ
เดี๋ยวก่อนทำอะไรกัน
ฮะ
ทำอะไรกัน
ก็พวกฉันอยากเป็นนางแบบ
สวัสดีท่านผู้ชมก่อน
เอาเอามา
เป็นอะไรกัน
เอาเชิญมาเชิญมา
สวัสดีค่ะ
ตัวแม่มาแล้วครับช่องไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองดูพิธีกรเราเดี๋ยวอยากเป็นนู่นอยากเป็นนี่อยากเป็นนางแบบขึ้นมาอีกแล้ว
ใช่เพราะว่าตัวแม่ของเราวันนี้นะมดดำเป็นตัวแม่สุดสตรองเขาทั้งเล่นละครเป็นนางแบบคือเขาทำได้หมดทุกอย่างเราก็อยากเป็นเหมือนเขา
ไม่ได้มันผิดมากหรอที่พวกฉันอยากเป็นนางแบบอ่ะ
สังขารล่ะ
ไม่เลยอ่ะ
หนูยังได้ลูกแต่ป้าสองป้าน่ะไม่น่าจะได้แล้ว
คุยดีกว่าต้อนรับเขาดีกว่าตัวแม่ของเราวันนี้บอกเลยนะว่าเขาไม่ธรรมดาอ่ะขอต้อนรับตัวแม่สายสตรองคุณหญิงรฐาค่ะ
เห็นไหม
สวัสดีค่ะ
ทุกอย่างตั้งแต่มีแฟนเป็นนักวิ่งนี่สงสัยวิ่งกันจนผอมอะเนาะ
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
เจอนะ
อ๋อรอรอรอ
ผู้ชายสามารถเปลี่ยนแปลงได้ทุกอย่างขนาดนี้เลยเหรอ
ถามพี่ก่อน
เอ้ยแต่เห็นความรักเขาหวานแบบนี้ได้เขาแซ่บกันไม่เบานะคะ
ไม่ก็ออกกำลังกายช่วงออกกำลังกายเดี๋ยวนี้ก็ออกกำลังกายเพราะไปติดเทรนเนอร์
ติดแล้ว
ที่ค่ายมวยแต่นักมวยนักมวย
ใช่ติดนักมวย
แต่หล่อนมันได้แฟนแล้วมันพากันวิ่งนี่มันลดจริงๆมันวิ่งมาราธอน
ก็ดีนะ
วิ่งมาราธอนได้เท่าไหร่แล้ว
สี่สิบสองกิโลค่ะ
สี่สิบสองกิโล
ฉันไม่ค่อยสนใจเรื่องวิ่งเขาหรอกฉันมาเจาะเรื่องแฟนเขาดีไหม
ผู้ชายเลยเหรอ
ผู้ชายเลย
ผู้ชายเลยเหรอ
คบกันกี่ปีแล้ว
ก็จะเข้าเพิ่งจะเข้าไปที่สองที่สามเองค่ะไม่นานแต่ว่าจริงๆรู้จักกันมาแปดปีแล้วค่ะคือคือประมาณแปดปีที่เราเจอกันแล้วก็ต่างคนต่างมีแฟนต่างอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนพี่น้องกันแล้วก็หายจากชีวิตกันไปแล้วก็อยู่ดีประมาณสองปีที่แล้วเขาก็ทักมา
มาปะกัน
ในโซเชียลว่าเออแบบเราลงรูปอะไรเงี้ยว่าทักทำไมตื่นเช้าจังนะอะไรเงี้ยก็เหมือนกลับมาคุยกันอีกทีนึง
แล้วจากเพื่อนเปลี่ยนสถานะมาเป็นแฟนอ่ะมันยังไง feel มันเป็นยังไงหญิง
มันเหมือนแบบพอเราเราเคยเจอกันมาก่อนเรารู้จักนิสัยกันมาก่อนแล้วแล้วก็เหมือนพอคุยแล้วมันก็เริ่มแบบเออมันโตขึ้นต่างคนต่างโตอะไรเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าเออมันใจเย็นขึ้นหรือว่าเออฟังกันมากขึ้นแล้วก็เอ่อ activity ที่ใช้ชีวิตมันคล้ายกันเป็นคนชอบออกกำลังกายเหมือนกันเขาพาเราไปวิ่งเราพาเขาไปแบบออกแบบพวก เทรนบ้างอะไรอย่างเงี้ยไปแบบนี่เริ่มสนใจพิลาทิสจากเป็นคนที่แบบคือเขาเป็นสายแบบเป็นสาย cardio อ่ะดังนั้นไอ้สายพวกที่มาเป็นแบบพิลาทิสช้าๆอะไรเงี้ยเขาจะไม่ get
ก็เล่นได้เหมือนกัน
เล่นได้เล่นได้เหมือนกันใช่ค่ะก็เหมือนมันเหมือนมาเจอกันแล้วก็เป็นคนชอบท่องเที่ยวชอบเดินทางคล้ายๆกันใช่
ใช่ใช่เพราะว่าเวลาดูใน ไอ จี ก็จะเห็นรูปเขาลงสองคนสวีทแต่ว่าไปวิ่งกันอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออดีเนาะพากันออกกำลังกาย
ถามจริงๆคู่รักกันแล้วไปวิ่งด้วยกันอย่างเงี้ย มันได้มากอะไรมากกว่าการออกกำลังกายไหม
การไปวิ่งอ่ะตอนแรกมันก็เริ่มจากการที่เราแบบรู้สึกว่าเราอยากออกกำลังกายเราอยากแบบหุ่นดีอะไรเงี้ยค่ะแต่พอเราวิ่งไปได้สักแบบ ห้าโลสิบโลมันจะเริ่มมันจะเริ่มรู้สึกว่าแบบมันเจ็บว่ะมันเหนื่อยว่ะแต่มันจะข้ามผ่านตัวเองการการเอาชนะตัวเองไปได้ยังไงแต่สี่สิบสองกิโลนี่คือมันมันคือการคุยกับตัวเองแบบประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงเลยนะมันได้อะไรเยอะมาก
จริงเหรอ
เขาบอกว่าถ้าอยากเรียนรู้ชีวิตให้ไปวิ่งจบมาหนึ่งมาราธอน
เหรอ
เราจะเข้าใจชีวิตตัวเองมากขึ้น
แล้วเขาบอกว่าความรักความรักของคุณไอการวิ่งมาราธอนเนี่ยมันมีส่วนช่วยมากเลย
ใช่เจ็บก็เจ็บทรมานคือมันทรมานถึงขั้นแบบอย่างตอนประมาณสามสิบห้ากิโลค่ะเขาเรียกว่าปีศาจที่โลที่สามสิบห้าคือมันจะเจ็บคือถ้าเราไม่ได้ซ้อมอ่ะกล้ามเนื้อเราไม่ได้ถูกใช้งานมาแบบเนี้ยมันเจ็บจนแทบจะเดินไม่ไหวอะค่ะมันได้เรียนรู้ว่าที่สุดแล้วเมื่อเราแบบกรี๊ดใส่หน้าเขาหรือว่าเมื่อเราแบบงี่เง่าแล้วอ่ะมันมันมันถึงจุดที่แบบเขาทนเราได้ไหมแล้วในเวลาเดียวกันเราแบบ ในใน moment ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราจะทนไม่ไหวแล้วอะเรายังพร้อมที่จะสู้ต่อไปพร้อมกับเขาไหมอะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่ว่าแบบโอเคมันมันจะตอบโจทย์ทุกอย่างในชีวิตภายในเวลาแค่แบบสี่สิบสองกิโลไม่ใช่หรอกแต่ว่ามันแค่ได้เรียนรู้กันระหว่างทางว่าเอออ๋อคนคนนี้ก็ถ้ามีความอดทนในระดับนี้มีความชอบในแบบนี้น่าจะเป็นคนที่เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยได้แหละ
นั่นไงเรียนรู้กันขนาดนี้แล้วมี plan จะแต่งงานไหมจ๊ะ
จริงๆก็คุยกันอยู่ตลอดค่ะพี่แต่ว่าก็ไม่ได้แบบ specific ว่าเมื่อไหร่อะไรเงี้ยแต่ก็บอกเขาไว้ว่าอย่าอย่าเลยสี่สิบเลยเนาะ <laughs> หมายถึงตัวเราเราก็ยังแบบอยากแต่งตัวสวยๆเนาะงานแต่งงานอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าหมอดูก็ทักว่าแบบ สักสามแปดอะไรเงี้ย
คุยเรื่องงานแต่งแล้วเนี่ยถามแม่น้อยเขาหรือยัง
ถามแม่หรือยัง
ถามแม่หรือยัง
หรือเปล่า
ขอเชิญแม่น้อยขึ้นมาถามกันเลยดีกว่านะคะ
ไหนส้มตำ
ตรงนี้ตรงนี้เลยค่ะแม่
ไม่ที่ข้ามาเพราะคนนี้นี่ไง
เพราะ
นั่งด้วยกันนั่งด้วยกัน
คนนี้
ค่ะ
เจอกันบ่อยคนนี้กับคนนี้ไม่ค่อยได้เจอ
แม่น้อยไม่ค่อยได้เจอ
คนไหนไม่ค่อยได้เจอแม่
ตั้งแต่เป็นสาว
อ๋อเหรอ
แล้วเธอก็ยังไม่มีใครเจาะไข่แดงเธอก็จะชวนให้ไปต่างประเทศพอหลังจากเธอเจาะเธอเงียบ
เห็นเขาบอกว่าก่อนหน้าเนี่ยแม่ไม่โอเคกับว่าที่ลูกเขยคนนี้
เพราะว่าการเป็นแม่เนี่ยเธอต้องคิดทุกอย่างนะว่าจะเป็นยังไงบ้างคนที่จะจริงหรือไม่จริงเราก็ต้องดูต้องรู้ด้วยแต่ถ้าหากว่ามันพาคนไหนเข้าบ้านแสดงว่าคนนั้นฉันตั้งเปอร์เซ็นต์ไว้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก่อน
ว่า
เพราะมันไม่เคยมีใครเข้าบ้านฉันนะ
อ๋อ
ไอ้นี่ไปท้าเขาไง กล้ามาหาแม่หรือเปล่าเขามาละสิ
เห็นว่าทิ้งให้อยู่กับแม่คนเดียวเลยสองชั่วโมงมาถึงก็ทิ้งให้อยู่กับแม่
คือจริงๆมันเริ่มจากพอพอเริ่มคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ถึงถึงช่วงที่แบบเออคงต้องบอกคนใกล้ๆตัวคุณแม่หรือเพื่อนก็เริ่มรู้บ้างอะไรเงี้ย ตัวหญิงเองตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยเวลาเราคบใครบางทีด้วยความเรารู้ว่าแม่เราเป็นคนแบบห่วงลูกมากอะแล้วบางทีเราก็จะรู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมที่จะแบบเหมือนเปิดรับว่าแบบเราจะมีแฟนอะไรเงี้ยแฟนเราที่ได้เจอแม่นี่คือน้อยมากนับได้เลยประมาณแบบคนสองคน พอมาตอนนี้จะสี่สิบแล้วจะเจอไปเหอะ
สมควร
จะเจอไปเหอะอะไรเงี้ย
ก็มีคนจีบเขาเยอะเหมือนกันก็ไม่ได้ว่าลูกเราก็ไม่สวยเนาะก็พอได้ก็เลยมีความรู้สึกว่า ก็รู้พร้อมๆพวกคุณหักพอข่าวออก แม่ก็เลยถามเขา พอแม่ถามเขามาอีกไม่กี่วันเนาะเขามาบ้านเลย
แล้วแม่มีบททดสอบอะไรไหมคะ
แม่มีบททดสอบอะไรไหมแม่แม่ก็คือเป็นคนถามเขาว่าถ้าแม่โมโหแม่นิ่ง
อืม
แม่นิ่ง
ใช้วิธีนิ่ง
แล้ววันนั้นแม่นิ่งเหรอคะ
แม่นิ่งแม่นิ่งปุ๊บเขาเขาเข้ามาเลย เขาเข้ามาก็ก็มาคุยก็มาสวัสดี
ทางนี้ก็คุยกันไปนะ
เขากลัวแม่จะจะเปี้ยงขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่แม่เป็นคนเฉยฟังเขาพูดอย่างเดียว
อ๋อเขาเข้ามาคุยกับแม่ก่อน
แม่ว่าอะไร
มาของแม่
ว่ายังไงบ้างตอนนั้น
แม่ครับผมเป็นเป็นเพื่อนหญิงเข้ามาตอนนั้นนะนะผมเป็นเพื่อนหญิง แล้วเรารู้จักกันเมื่อไหร่ ผมรู้จักหญิงตั้งแต่ยี่สิบห้าหญิงยี่สิบห้าประมาณนั้น เราจำได้ว่าตอนเขาอายุยี่สิบห้าเรามีปัญหา แล้วก็น้องหญิงเขาไม่เปิดรับใครแล้วแบบไม่คุยกับผมไม่อะไรกับผมเลยไม่คุยไม่อะไรรู้จักเขาทำแต่งานอย่างเดียว เขาก็เล่าฟังเออเรื่องจริงไหมพูดเรื่องจริงไหมฟัง เสร็จปั๊บพอบอกว่าพอเขาคุยสาธยายอะไรเสร็จปุ๊บ เราก็ถามบอกแล้วที่ข่าวออกนี่ว่ายังไงเขาก็พูดว่า ก็ ผมจริงๆแล้วเนี่ย ผมผมเลิกกับเขาก่อนแล้วไม่ใช่ว่ามามีคลาคสังหรืออะไรอย่างนี้ ตั้งนานนะครับนี่ผมเพิ่งมาเพราะสมัยก่อนมันไม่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 มีไอ้โทรศัพท์ไลน์เลย
ไม่มีโซเชียล
เออไม่ไม่มีโซเชียลพอมาช่วงนี้ผมก็ชวนน้องไปทานกาแฟพอเขาพูดอะไรเสร็จจบปุ๊บเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็พูดคำเดียวเพราะเรายังไม่รู้จักแม่เขาไม่รู้จักพี่น้องเขาเลย เราพูดคำเดียวรู้ใช่ไหมว่าแม่รักลูกแค่ไหน เขาบอกครับ แล้วรู้ใช่ไหมว่าสิ่งที่สิ่งที่แม่จะไม่ให้ลูกแม่ผิดหวังเลยถ้าคนนั้นทำแม่ผิดหวังแล้วเธอรู้ใช่ไหมว่าฉันจะทำอะไร เขาบอกอันนี้ผมไม่รู้
แม่จะทำอะไร
เอาเหอะให้เป็นความคิด
เอาอย่างนี้ดีกว่าตอนเด็กๆเมื่อก่อนคนบอกว่าโอเคลูกตลกลูกตลกแต่แม่คนยังไม่เคยทำให้หญิงน้อยหน้าเด็กคนอื่นเลย
ใช่ค่ะ
กลัวลูกจะน้อยหน้า อ่ะทำงานเสร็จ คนอื่นปีรถเบนซ์ไปส่งลูกสาว
ใช่
คุณนายน้อยบอกฉันจะต้องไปซื้อรถเบนซ์มาไว้เดี๋ยวนั้นไว้ส่งลูกสาวไปเรียนหนังสือ
แต่ไม่รู้จักยี่ห้อรถ
แล้วก็ได้นั่งไหมคะ
ได้นั่งค่ะ
นั่งเอาจน คือเห็นคนอื่นเขามีรถรับส่งเป็นรถอะไรเซนโยอะเนาะเด็กเซนโยก็มีแต่เด็กไฮโซกันนะเห็นลูกคนอื่นเขามีรถเบนซ์นั่งคุณนายน้อยบอกแม้จะทำงานดึกไงฉันจะต้องให้ลูกสาวฉันนั่งรถเบนซ์ไปโรงเรียน
และก็ได้นั่งด้วย
ก็ได้นั่งด้วย
แม่ลูกเข้าใจขนาดนี้นะวันนี้มัมมีเกมทดสอบใจเอาว่าเรามาทดสอบกันดีกว่าว่าแม่ลูกคู่นี้จะรู้ใจกันจริงหรือเปล่า
เรามีป้ายแล้วเราจะให้ยกป้ายพร้อมกัน
โอเค
คำถามข้อที่หนึ่ง จริงหรือไม่ที่คุณสองคนทะเลาะกันเพราะแม่น้อยอยากมีหลาน
เออ
เหมือนกัน
เหตุการณ์นี้เป็นยังไงคุณแม่
ไม่ใช่อะไรหรอกฉันอยากจะแบบเหมือนคุณยายฉันแม่ฉันเองเนี่ยพอมีน้องหญิงแล้วแม่แม่ผิดนะไม่ให้คุณยายอุ้มก็ตอนนั้นคุณยายอายุประมาณหกสิบกว่าอย่างเงี้ยเราไม่นึกว่าหกสิบกว่าเรายังแข็งแรงเลยแม่เราก็แข็งแรงเรากลัวคุณยายอุ้มแล้วลูกเราหัวห้อยลงไปข้างล่างเรากลัวลูกเราตกเราก็เลยบอกว่าแม่ไม่ต้องอุ้มหรอกเดี๋ยวหนูหนูนั่นแม่โกรธจนกระทั่งวันตายเลยว่าว่าเราว่าตอนนี้มันเวรกรรมถึงฉันแล้วไง กลัวไงตอนนี้กลัวมากๆไงก็เลยแบบว่าหญิงมีไว้สักคนหนึ่งนะอะไรอะไรเงี้ยแม่จะได้ทันอุ้มทันอะไรเงี้ยเขาก็ตอบว่า แล้วแต่นะแม่ มาก็มาไม่มาก็ไม่เป็นไร
คือจะไม่กดดันตัวเอง
หญิงเชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรมโอ้โหเดี๋ยวยาว คือหญิงเชื่อว่าคนเราถ้ามีกรรมต่อกันเดี๋ยวเราหญิงมีกรรมกับแม่ ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมไม่ดีหญิงก็ต้องเกิดมาเพื่อเพื่อชดใช้หนี้กรรมมันเจ้ากรรมนายเวรกันถ้าหญิงดันไปมีกรรมกับลูกเดี๋ยวเขาก็เกิดขึ้นมาแต่ถ้าหญิงไม่มีกรรมกับใครแล้วอ่ะ
ก็ดีแล้ว
ก็แค่ไม่มีก็แค่ไม่มีลูกนั่นเองคือหญิงแค่อยู่กับแค่อยู่กับปัจจุบันนะคะแต่บางทีคนในรุ่นนี้ก็จะรู้สึกว่าอยากมีลูกอยากมีหลานอะไรเงี้ยเราก็เลย
ฉันเห็นแล้วแก่ๆฉันมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งแล้ว
ดีแล้วคือแม่จะ happy มากเลยนะอย่างแม่ในตอนนี้คือแบบตื่นเช้ามาเดมี่อาบน้ำให้เดมี่ทุกวันไม่ให้เดียอาบให้
เอาอีกเอาอีก
แม่นะ จริงแต่แต่แม่
สุวัสดิ์เธอก็ปั๊ม
แม่อยากเลี้ยงหลาน
โอ้ฉันปั๊มไม่ไหวแล้ว
ก็เลี้ยงอยู่ทุกวันนี้คนหนึ่งพี่สาวของเขา ก็ไปรับไปส่งเองเลยค่ะ
มีคำถามอีกค่ะอีกข้อหนึ่งจริงหรือไม่พี่หญิงจะนอนไม่หลับถ้าไม่ได้ดมผมแม่
หนึ่งสองสาม ไม่ทำไม
อ้าวทำไมไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันคุณแม่ตอบ
ดมผมแม่หรือว่าแม่แม่ดมผมเขา
หญิงดมผมแม่
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ดมผมแม่
มันให้ฉันเกาหลังมันถูก
เกาหลังมาใช่แต่ว่าดมผมไม่มี
นี่ไงฉันว่าแกจะมีแฟนยังไงวะนางเป็นบ้าตายแน่ๆเลยหญิง
นางอยู่ได้ นางอยู่ได้เชื่อฉันแต่ว่าต้องมีเวลาแบบศุกร์เสาร์อาทิตย์มาอยู่
ต้องมาอยู่กับนาง
ใช่แต่ถ้าวันหนึ่งหญิงมีลูกหญิงก็บอกเขาแล้วว่าถ้ามีก็คือมาอยู่กับแม่แล้วเพราะหญิงเลี้ยงเองไม่น่าไม่น่ารอด
คู่นี้คือยังไงแม่ต้องดมผมลูกสาว
ก็ไม่เชิงก็ไม่ไม่เชิงก็คือแบบเคยเคยแบบเขาเนี่ยก็อยู่ใกล้ชิดตลอด ไม่ใช่ว่าอยู่ไม่ได้นะ เอาง่ายๆเธอคิดกันง่ายๆทีเดียวว่าแค่มันไปเมืองนอกสิบกว่าวันเนี่ย ไปเที่ยวกับครอบครัวเขาเนี่ย เรามีกฎกันแล้วว่าก่อนนอนอ่ะมันมันก็ good night เราทุกที
ต้องโทรหา
มันดันเออมันเลยเที่ยงคืนมันไม่ good night เรา
เวลามันคนละอันเงี้ยเปล่า
ฉันนอนไม่หลับ
ใช
เวลามันคนละแบบ
มันมานอ่นไม่หลับไงฉันนอนไม่หลับ
อ๋ออ๋อ
ฉันก็เดี๋ยวนี้เล่นไลน์เป็นก็ไลน์บอกว่า
เล่นไลน์เล่นไลน์เป็น
ไม่คิดถึงแม่เลยเหรอ
แล้วนี่
โอ้
แล้วนี่ก็แล้วนี่ก็
ย
ซื้อเบอร์ให้เขาเบอร์ดีๆนะ
อ๋อ อ่ะฮะ
แล้วเขาก็จะมีอีกเบอร์หนึ่งเขามีสองเบอร์
อ่า
เราก็บอกแม่ว่าตัวเลขกันเนอะเราก็บอกว่าแม่มาใช้เบอร์นี้เราจะเป็นคนใจเย็นจะเป็นคนใจเนอะ cancel เบอร์นั้นเลยเราไปซื้อเครื่องใหม่เบอร์ใหม่แต่เบอร์นี้เอาไว้คุยกับลูกคือคุยกับลูกอะใจเย็นแต่คุยกับลูกน้องอะ
อ๋อ ใจเย็น
อีกเลเวลหนึ่ง
ร้านส้มตำไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
ของขึ้นตลอด
ไม่ได้เลย
อ๋
อืม
ใช่
นางก็ใจเย็นตามเบอร์จริง
อ
ใช่ถ้าคุยกับหญิงจะใจเย็นลูก
ทุกคนบอก
อ๋อ
เป็นยังไง
เลย
อ๋อ
มาคุยกับลูกสาวทำไมเพราะเพราะ
ๆยังตามไหม
เพราะเบอร์นี้เพราะเบอร์นี้ใช่ไหมแม่
เพราะเบอร์นี้
ใช่เพราะเบอร์นี้
ดึกดึกดื่นดื่นยังตามอยู่ไหม
อ่ะ
ยัง
ไม่ค่ะ
ตามตาม
ไม่ตามแล้ว
แต่ก็โทรแบบถ้าเราละครเลิกดึกก็โทร
ยังตามอยู่ คอย
ไม่หรอกเขาเป็นห่วงเป็นเป็นห่วง
แต่ไม่ถึงขั้นแบบตาม
นางมีอยู่คนเดียว
มากกว่า ใช่
เอาละหญิง
อืม
ไอ้เกาหลังเนี่ยถ้าสมมติ เธอไปมีสามีไปมีผัวแล้วใครจะเกาหลังให้หล่อนแล้วหล่อนจะนอนหลับยังไง
เอางี้มาแม่แกหันหลังมา
<laughs>
อย่างนี้
อ่า
เกาหลังไหม
อ่า
นะ
ไม่ใช่
แล้วหญิงแบบไหนคนหญิงแบบไหน
ยังไง
แต่ของหญิงอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้อย่างนี้
ค่อยๆไต่ไกลๆไกลๆอย่างเงี้ย
คือคือมันช่วยให้เราแบบเคลิ้มแล้วหลับเงี้ย
เพิ่มแล้วหลับ
เออ
อุ้ยเดี๋ยวเราจะไปลองบ้างแต่
ทำกับลูกใช่
แล้วลูกติดนะแล้ว
ทำตั้งแต่
ไหม
ลูกติดนะ
ไม่แต่ลูกมันติดนะ
อ๋อเหรอติดแล้วต้องทำจนโตนะ
จนถึงทุกวันนี้หญิงมันยังเป็นอยู่เลยนะ
ไม่ได้ไปไม่ได้ไปร้องเพลงนะ
ก็เดี๋ยวสอนให้พ่อทำเป็นด้วย แม่ไปทำงานก็ให้พ่อทำ
อย่างเงี้ยแล้วแล้วเนี่ย แล้ว
อีกอันหนึ่งเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยเหมือน
ค่ะ
ใช่ใช่ฉันลืมมามาวันนี้
กันของหญิง คืออะไร
ผ้าขี้ริ้ว
ผ้าเน่า
ผ้าคีริ้วผ้าเน่า
อะไร
ผ้าขี้ริ้วห่อทอง
ผ้าเน่า
คือติดมากี่ปีแล้ว
ตั้งแต่เล็กจนทั้งแต่เล็กเนี่ยผืนผืนไปเปลี่ยนครั้งแล้ว
ตั้งแต่เด็กอะค่ะแต่ว่าแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนบ่อยนะคะ
เป็นผ้าอ้อมเหรอ
บางครั้งเป็นผ้าขนหนู
เป็นผ้าเหมือนผ้าขนหนูอาบน้ำเนี่ยแหละแต่มันเน่าจนแบบ
ต้องเก่าๆแน่เลย
มันเปื่อย
ขอบมันเละ
ขาดเลยแล้ว
ขอบมันขาดแล้วจนกระทั่งแบบ
เออ โอ้ยอย่างนั้นนะยิ่งชอบเนาะ
เหมือนแบบถ้าเป็นผ้าคีริ้วได้แล้วอะค่ะเพียงแต่ว่าซักให้หอมเท่านั้นเอง
เป็นสิบปีได้ไหม
แล้วมันนุ่มเกินค่ะ
เลย
เกินตั้งแต่อายุเขาอะ
หญิงเอาไว้ทำอะไร
เขาค่อยทำอย่างนี้ปัดงี้
หญิงต้องกอดติดหญิงเป็นคนติด
ติด
ปัดจมูก
ปัดแล้วก็ดมเกลือก็กอด
แล้วผ้าผืนนี้ได้ซักบ้างไหม
ซักสิ
ซักซัก
ซัก
คะซัก
ซัก
ซักอยู่
ซัก
ซัก
เรื่อยๆ
ปกติใช่
แม่จะซักให้
ถูกไหม
ค่ะซัก
ตลอดเนาะ
อ้าวอีกหนึ่งคำถามจริงหรือไม่ ที่เลิกกับผู้ชายทุกคนในชีวิตเนี่ย
มาเลิกก่อนเลย
ไม่ใช่พ่อแม่นะ แต่เพราะไอ้หญิงนั่นแหละจุกจิก
ให้พี่ให้พี่ตอบไหม
ตอบเลยว่าจริง
แม่ไหนเล่าสิ
ผู้ชายถ้าคบกับหญิงได้เกินสองเดือนนี่ก็เก่ง
เก่ง
ทำไมอะแม่
อะไรอ่ะแม่
อย่างเร็วสุดเนี่ยเจ็ดวันสิบวันไปแล้ว
แม่น้อยเนี่ยเคยบอกว่าอะไรป่ะให้มันมีแฟนฝรั่งอะดีแล้ววันดีคืนดีแม่เตือนลูกสาวเยอะๆ
เออ
ไอ้หญิงหาผัวใหม่ให้แม่เลยค่ะ
แลกเลขสินสอดเท่าไหร่ล่ะคะแม่
โอ้ยเรื่องนั้นเรื่องไม่สำคัญสำหรับฉันเลยต้องมีหลาน
อ๋อ
มาแล้วค่ะตัวแม่